ถึงชายได้กวัดแกว่ง แปลงจากอาจซึ่งอำนาจกำแหงแรงยิ่งกว่า อันมือไกว
สวัสดีครับคุณตุ๋มครับสวัสดีครับอาจารย์ปิงครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ตุ๋มค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
อ้าวผม
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ผมคาด ผมคาดว่าคุณตุ๋มเนี่ยมาจากสวิตเซอร์แลนด์ก็ต้องอย่างน้อยภาษาอังกฤษ
ค่ะ พี่ตุ๋มมาอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้
หรือหรือภาษาเยอรมันใช่ไหมเยอรมัน
ค่ะค่ะ
อันนี้อันนี้มันทำให้เราเตี้ย
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อ๋อแต่ปรากฏว่าทำไมได้เป็นซาวด์แทร็กครับบางคนถามมาจากไหนครับ
ค่ะ
Where are you come from?
ฉันมาจากอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ไม่ใช่ I come from election เหรอครับ
ฉันมาจากพ่อแม่ที่เลือกให้ฉันเกิดค่ะ
อ๋อไม่ไม่ใช่ว่า
อ๋อค่ะ
I come from election
ค่ะ
อ่ะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับกปปสสวนลุมพินีครับที่น่ารักทุกท่านอยู่เป็นเพื่อนกันทุกวันกปปสต่างจังหวัดทุกจังหวัดนะครับมีกิจกรรมคู่ขนานทุกวันทุกจังหวัดเช่นกันครับแล้วก็กปปสต่างประเทศครับ
ค่ะ
จันปิงวันนี้เวลาอาจจะมีช้านิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เราเลทไปแต่ว่าก็จะตัดโฆษณาประมาณตีสองครึ่งนะรวบรัดนิดนึงอันแรกเลยครับผมอยากพูดถึงเรื่องของ
ค่ะ อาจารย์แล้วเขาเดี๋ยวก่อนแล้วเราให้เขาเลทได้ไหม
กปปสต่างประเทศ ต้องถามสิว่าตู้ปลาตู้ปลามาช้าได้ไหมคะ
พี่ตุ๋มต้องรีบพูดนะไม่งั้นเราสามคนจะไปอยู่ในตู้ปลามีหางนกยูงสามตัว
อ่าเดี๋ยวดูละกันถ้านี่ฝะนี่นี่นี่เขาเป็นคนสั่งนี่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 
หรอหรอหรอ
มื้อนี้
ตู้ปลามาตีสามแล้วกันนะเออเห็นไหมพยักหน้าไง
เออ
มื้อนี้ตู้ป่าแตก
พยักหน้าปุ๊บไม่พยักหน้าปุ๊บลงตู้ครับ อ่ะเพราะฉะนั้นฮะอันแรกก่อนไม่พูดพร่ำทำเพลงละสาระเพลินจะเกินเวลา
ค่ะ ค่ะ
อันแรกเมื่อกี้ผมพูดถึงว่านอกจากว่ามาจากสวิตเซอร์แลนด์วันนี้ผมมีอวดมีอวด
นี่
เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ลอสแอนเจลิส
ค่ะ
เมืองแห่งนางฟ้า
Jawohl
อ๋อ
Jawohl
Jawohl แปลว่าอะไรฮะ
Ja ค่ะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ Jawohl <laughs> ภาษาอะไรเดน
ภาษาเยอรมันไงคะ
German อ๋อ
อ๋อยะโหว
Jawohl
ยะโหวใช่ไหม
Jawohl
ไม่ไม่โหวไม่โหว
ไม่โหวไม่โหวอ่ะ
แล้วมันเป็นยังไงพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
ขั้นสวัสดีแล้วขอเว่าอีกนิดนึงสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเขาอยู่ต่างประเทศน้ำเด้อค่ะสิได้บ่เหลือใจสิบ่ได้น้อยใจค่ะ
ค่ะ
ยะโหวนี่มันเป็นคำที่แปลว่า เวลาที่เขาไผเว้าอีหยังขึ้นมาจ้าจ้าแมนแมนจ้าหรือที่เคยเว่าว่าต๊อกต๊อกใช่ใช่
อ๋อ
sicher sicher แมนแมนนั่นแหละค่ะ Jawohl เป็นคำสุภาพแต่บ่โหวเด้อเอาโหวซื่อๆ Jawohl
ยะโหว
Jawohl
โว
แมนแมนนี่
วอล
แมนเดี๋ยวกันพี่แมนแมนนี่คืออะไรแมนใช่ไหมเป็นผู้ชายผู้ชายป่ะแมนแมนป่ะ
yes
แม่นแล้ว
บ่ บ่แมน
แม่นแล้ว
อ๋ออ๋อปะแมน
แม่นแล้วนี่
อ๋ออ๋อเหรอเหรอฉันก็เลยฟังว่าเยอรมัน
คนกรุงเทพยังแปลออกเลยประมาณว่าเย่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 
อ๋อเหรอ
เออโอเยโอเย
อ๋อฉันว่าเป็นภาษาเยอรมันแมนแมนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่เยอรมันบอกหยาหยาไม่เย่ไม่เย่หยาหยา
อ๋ออ๋อหยา
อ๋อหยาหย
หยา
ไม่ใช่ว่าหยาใช่ไหม
า
โน
หยาคือ yes ใช่ไหม
หยา
นี่เราเรียนเยอรมันวันละคำไหมเนี่ยอาจารย์
เออ
หยากู super jawohl
ค่ะ
อย่าโบล
jawohl แมนบ่ค่ะพี่น้องเฮา
อ๋อ
แบนบอ
ค่ะ
เออเป็นอีสานไปด้วยวันนี้เอางี้ละกัน
ค่ะ ค่ะ
นี่ลอสแอนเจลิส
ค่ะ
ไม่ใช่ร้อยเอ็ด แต่เมืองซึ่งมีชื่อตรงกับกรุงเทพมหานคร
ค่ะ ค่ะ
ลอสแอนเจลิสก็คือ Land of Angels ดินแดนแห่งนางฟ้าเทวดาเพราะฉะนั้นกรุงเทพก็เป็นเมืองนางฟ้าเทวดาและที่นั่นลอสแอนเจลิสก็มีคนไทยวันนี้ผมมีภาพครับส่งมาตรงจากลอสแอนเจลิส
ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องไหม accent ดีไหม
ค่ะ
นี่มาดู ที่ลอสแอนเจลิสนะครับเมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม กุมภา
ค่ะ
ที่ไทยทาวน์ถนนฮอลลีวูดอาจารย์ปิงจำเสื้อได้ไหมส่งมาให้เราเสื้อฝีมือของอาจารย์กมลทัศนานชลีที่เรียกว่านกหวีดเสียงประชาชนไงส่งมาสองตัวคุณเปิ้ลส่งมาให้เราใส่แล้วนั่นน่ะ
อ๋อ ฮ่าฮ่า ค่ะ
เนี่ยเขาขายตัวละสิบเหรียญเพื่อเอาเงินเข้ากปปสลอสแอนเจลิสแล้วก็ส่งมาที่เมืองไทยด้วยนะครับวันนั้นมีกิจกรรมของกลุ่มกปปสลอสแอนเจลิสครับเพื่อนัดเดินขบวนประจานรัฐบาลเปื้อนเลือดยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับนี่ขอปรบมือให้กับชาวลอสแองเจลิสครับชาวเมืองฟ้า
ค่ะ
Super super
อ่า I love Thailand เห็นไหม
โอ้ ja super good โอ้
ข้อมือข้อมือครบแล้วดูดูสิโอ้โห ไอเหลิมดูนะคนไทยทั้งนั้นอยู่ที่ลอสแอนเจลิสเนี่ยก็คนไทยแต่นี่อะไรมาถนนอักษะถนนกักขระมีแต่พม่ามิงกะลาบาทั้งนั้น เออทำไมอ่ะ
บ่เอาบ่เอา
ฮะ เขมรก็หลอกไม่ได้คนไทยก็หลอกไม่ได้เอาแบงก์กงเต็กไปหลอกพม่า
ค่ะ ค่ะ
มิงกะลาบา
ไอ้ยะ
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 นี่เขาก็มาเดินขบวนต่อสู้ขับไล่รัฐบาลเปื้อนเลือดยิ่งลักษณ์ชินวัตรเขาไปจัดที่ไหนรู้ป่ะหลายคนชอบไปเที่ยว Universal Studio
อ๋อที่คนไทยชอบไปเที่ยว
โอ้
Universal
ค่ะ
ภาษาไทยหน่อย Universal
คืออะไรอาจารย์
Universal
ก็คือ Universe ใช่ไหม
Studio Chinese Theater ตรงโรงหนังเขาเรียกโรงหนังจีนอยู่ฮอลลีวูด
ค่ะ ค่ะ
ที่คนก็ไปประทับมือดารากันอะ
ค่ะค่ะ
เห็นไหมตรงนั้นอะใครไปเขาเรียกว่า
ค่ะ
Man Chinese Theater นะครับ
ค่ะ
ผมก็ศิษย์เก่าลอสแอนเจลิสเหมือนกันนะเรียนอยู่สี่ห้า
ค่ะ
ปีนะ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ตรงนั้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้บ้านผมล่ะโรงเรียนผมก็หยุดสุดถนน Sunset Boulevard นะ
ค่ะ
ยู ซี แอล เอ นะครับ
ค่ะ
ก็แสดงว่าเด็กอินเตอร์
แต่หน้าตาไทยไง เออแล้วก็ไปที่ downtown คือ downtown แปลว่าอะไร
ย่านการค้าป่ะอาจารย์
เอ่อใจกลางเมืองลอสแอนเจลิสเนี่ยเออเห็นไหมธงชาติไทยก็ปลิวไสวแล้วก็ภาพเด่นชัดให้เห็นว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนถ้าร่วมต่อต้านรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราไม่ต้องง้อพม่ารามันเขมรลาวที่ไหน
ค่ะ
เราใช้คนไทยของเราด้วยกันและไม่ต้องจ้างทุกคนมาเองจ่ายเงินมาเองมาถึงซื้อเสื้อและบริจาคอีกต่างหาก
แม่นแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้มาจากโรงงานเนาะ เขาไม่ได้มาจากโรงงาน
หรอแล้วอะไรมาจากโรงงานครับ พี่
Ich, ich sage, die Leute, die müssen Protest für die schlechte Government. Sie bezahlen viel so viel für die Leute von Birma, von Kampuchea.
โอ้
โอ้รัฐบาลนี้จ่ายเงินจ้างพม่ากับเขมรมาเดินขบวนเพื่อช่วยเหลือรัฐบาลง่อยค่ะ
ช่วยแปลหน่อยเขาเรียกรัฐบาลห้าร้อยนะตรงนี้รัฐบาลโจรห้าร้อย
Sie sagen, die diese Government, die ganz schlecht. Sie sind nicht mehr recht, sie sind nicht mehr Präsidentin. Aber sie ist die Chef von Kriminal.
ตรงไหนมันห้าร้อยเนี่ย
Fünfhundert.
<laughs> ฟังอยู่ตั้งนานตรงไหนมันห้าร้อย
Kriminal fünfhundert.
ฟังไว้ในนางยิ่งรักห้าร้อยเนี่ยพูดฮะ
แปล แปลว่านางยิ่งลักษณ์ที่เป็นผู้รักษา นรกคือนรกเนี่ยเนาะ เป็นอัน
ผู้รักษานรก
เป็นโจร เป็นโจรหาร้อยจากก็เลยแปลเป็นภาษาเยอรมันว่า
เออ
เขาคือหัวหน้าโจร fünfhundert แปลว่าหาร้อย
ฟึม hundert อ๋อ fünf คือ
แมน
five hundert กับ hundred
fünf แปลว่าหา
อ่า
Hund ความจริงแปลว่าหมา
อ้าว
Hund คำเดียวแปลว่าหมา หมาเด็ดเด็ด
อ่ะนั่นแหละนางเป๋ห้าร้อยดูไว้เพราะว่าเขาเดินทางกันนะด้วยทั้งรถส่วนตัวรถไฟใต้ดินโดยมีการเตรียมเอกสาร ดี วี ดี เป็นภาษาอังกฤษแจกจ่ายให้กับชาวอเมริกันและต่างชาติด้วยเพราะนั้นไม่ได้มาเดินสักแต่ว่าเดินไม่ใช่สักแต่ว่ามาปั๊มนิ้วปั๊มนิ้วแล้วได้ใบกงเต็กพันบาทกลับไปนะเข้าห้องน้ำก็มิงกะลาบาฉี่อยู่ตรงนั้นน่ะนะนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาบอกชาวต่างชาติให้เข้าใจสภาพบ้านเมืองของไทยว่าทำไมถึงต้องปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งและมีความเลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นกับประชาชนมือเปล่าเช่นการยิงแก๊สน้ำตาการฆ่าคนด้วยกระสุนจริงกระทืบพระฆ่าเด็กฆ่าผู้หญิงกลาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แมนแมนแมน
วันแสกๆ
แมนแมนบัดที่นี่สิเว้าภาษาเยอรมัน
เออ
จ้ะ อัน ผู้บ่าวนี่เว้าว่า Der Herr hat erzählt über Los Angeles.
Los Angeles Los Angeles Sie machen Protest gegen diese Government. Sie kommen von leeren Händen, sie versuchen, gute Land für Thailand gut behandeln. Sie versuchen, weil sie haben viel, viel gesehen, diese ganz schlechte Government, viel erschießen, erschießen, erschießen. แปลว่ารัฐบาลนี้เนี่ยได้ถูกการต่อต้านไม่ใช่แค่คนไทยในแผ่นดินไทยเท่านั้น ที่ลอสแอนเจลิสก็ออกมาเพื่อต่อต้าน เพราะว่าเขาทำความชั่วไว้มาก Erschießen erschießen แปลว่ายิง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 หัวพ่อแม่มึงยิงหัวพ่อแม่เอา <laughs> ยิงยิงยิงนะคะ หรือ ein Bomb lege M neunundsiebzig หรือบอมันก็เอาระเบิด มาวางมายิงมาฆ่าพวกเขา แต่ว่าโชคร้ายมีอยู่เทียหนึ่งพวกมันตายเอง Aber einmal Pech gehabt, zwei Motorrad mit Bombs selber getötet สมน้ำหน้าแม่มัน แปลว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นบอมสองคันนั่นน่ะ บักหนึ่งที่อยู่ในนั้นน่ะน่ะ เป็นบักที่เตะพระเด้กรรมตามสนองจ้ะ Ein Mann ist gestorben wegen Motorradbombe, weil sie sind ganz schlimm, ganz schlecht. มันตายหาเพราะว่ากรรมตามทันค่ะ จบ ต่อค่ะ
ฟังออกประโยคสุดท้ายพอแล้วสรุปทั้งหมดแปลว่าตายห่าจบนั่นแหละคือกิจกรรมขอขอบคุณอย่างยิ่งครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนใครมีภาพเช่นนี้จากทุกมุมของโลกส่งกันมาเราจะได้รู้ว่าคนไทยไม่ต้องพึ่งใครคนไทยไม่เคยทิ้งคนไทยคนไทยรักชาติและต่อสู้เพื่อชาติโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนเราไม่ได้มีพ่อแม่พี่น้องที่จะมาลงสวหรืออะไรใดทั้งสิ้น
ค่ะ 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 ค่ะ
แม่นพวกเขาบ่ได้ว่าจะมาเป็น Politik. Wir sind Thailänder, wir kommen mit leeren Händen, wir haben keine Idee, keine Ahnung zum ans Politik. Politiker bleiben. Wir möchten nur gut Demokratie für unser Land. เขาไม่ได้มาเป็นรัฐมนตรีเขาไม่ได้มาเป็นนักการเมืองเขามาเพื่อรักษาประชาธิปไตยรักษาแผ่นดินนี้ไว้ชั่วลูกชั่วหลาน จบ เชิญค่ะ
ฟังสุดท้ายออกจบอ่ะ
จบฟังฟังได้สองอย่างจบกับจุ๊บ
ต่อ จบเออ
อ๋อเหรอนึกว่าจุบ
ยายาบูล
Jawohl.
เห็นไหม yes อ่า
ค่ะ
ต่อมาฮะทีนี้นี่อ่านอ่านจากข่าวนะไม่ได้คิดเองทีนี้เขาก็ตีฆ้องร้องป่าวว่าโอ้ยนอกจากพวกเรามีกิจกรรมกิจกรรมพวกเราแต่ละอย่างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปลูกถั่วงอกทำน้ำ
ค่ะ
อี เอ็ม นี่นี่เดี๋ยวเขาล้างถนนกันอีกนะสอนหนังสือก็มีสอนรำไทยสอนร้องเพลงตัดผมทำทุกอย่างเราไม่ได้อยู่หายใจเข้าหายใจออกเปลืองอากาศเปลืองข้าวไปวันๆทุกคนอยู่นอกจากกู้ชาติยามว่างคือทำประโยชน์ให้คนอื่น
ค่ะ ค่ะ
Über fünf Monate, die Leute, die sie sind da, sie sind nicht nur liegen, sitzen, bleiben, stehen. ประชาชนมากกว่าห้าเดือนที่มาอยู่ที่ตรงนี้ที่สองมือเปล่า ไม่ได้แค่มานั่งมานอนมายืนมาเดินอาบะ แต่ Wir geben Ausbildung เราให้การศึกษา Wir geben Kunst เราให้ศิลปะวัฒนธรรม Wir Unterricht die jungen Menschen zum gut weitergehen können เราให้ความรู้ <laughs> เยาวชน <laughs> เพื่อให้เป็น
ค่ะ
กำลังที่สำคัญของชาติในอนาคต
ใช่ มานั่งกันนี่
จบ ต่อ
ร้อยห้าสิบกว่าวันห้าเดือนแล้วจะหกเดือนแล้ว
ค่ะ
ถ้ายิ่งลักษณ์ท้องได้ป่านนี้ก็ป่องแล้วนะฮะแต่ว่าเรามาไม่ใช่มากันนั่งเปล่าๆเพราะฉะนั้นทุกคนเมื่อเสร็จศึกกลับไปทุกคนจะได้ความรู้และอาชีพถูกไหม
แมน Und wenn fertig, wenn wir können gewinnen bekommen, wir gehen zurück nach Hause, wir haben mehr Ahnung, wir haben gute Ausbildung, wir haben gute Leben wieder. ถ้าเสร็จศึกสงครามครั้งนี้เราชนะเฮากลับบ้านเฮา เฮาก็นำความรู้ เฮาสามารถพูดอธิบายให้คนฟังได้เฮารู้วิธีการดำรงชีวิตที่ดีมีวิถีชีวิตที่ดีจบ
จบจ้ะ ผมผมผมมีความรู้สึกเหมือนเป็นมิสยูนิเวิร์สอะพูดจบ่พูดจบแล้วต้องมีคนแปล
อาจารย์ ใช
เข้าใจไหม
คิดเหมือนฉันเลยกรรมการให้คะแนน
มันเป็นนางงามไงไม่รู้ว่า กรรมการเนี่ยแปลกันใหญ่เลยแล้วแปลถูกแปลผิดไม่รู้ยิ้มไว้ก่อนก็อาจจะแปลด่าก็ได้อีบ้าพูดอะไรโง่จังเลยอะไรเงี้ยดีกว่า
อาจารย์ พูดตรงกับที่เราคิดเลยอะจอนน่ะแซงพูดหมดเลย
รู้สึกไหม รู้สึกหน้าตาดีพูดจบแล้วมีคนแปลเออนี่ นอกจากว่าเราได้ความรู้แต่ในทางตรงกันข้าม
ค่ะค่ะ
กลุ่มที่เรียกว่าอ้างว่าตัวเองเนี่ยออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย
ค่ะ
ว่างๆทำอะไรบ้าง กระทืบพระยิงชาวบ้าน
แมน แมน
ถูกไหม นี่คือสิ่งที่เขาอ้างหรือว่าออกมามือเปล่านางนกผีบอกว่ามามือเปล่ามาด้วยความสันติอหิงสา
ค่ะ
บ่แมนบ่แมน
เออ
มาน่าสื่อสารนะ
บอแมน สันติอหิงสาแต่สิ่งที่เราเห็นทุกครั้งที่ออกมาคือความหายนะมาที่ราชมัง
เดี๋ยว อ่า
แมนแมน
คลานักศึกษาตาย
แมนแมน
ออกมาที่ราชดำริราชประสงค์ตึกไหม้คนตายเพชรถูกขโมย
เดี๋ยว ยาโว
สุดท้ายได้เป็นสว
แมนอันนี้แมนแท้
แมนบอ ใช่ไหมไปตรงไหนนี่วัดศรีเอี่ยมตายวันก่อนบนทางด่วนคปทตายไปตราดผู้หญิงตายเด็กตายบาราชประสงค์เด็กตายสองคนไปตรงไหนตายหมด
ขอแปล ขอแปล อัน อย่าเพิ่งเบ้ายาวสิแปลบ่ทัน <laughs> อ๋อแปลสรุป
แปลสรุปไปเลย
The Herren has erzählt über die andere Leute, die versuchen schützen um schlechte Government, die nicht mehr regt. ท่านผู้ชายคุณผู้ชายสุภาพบุรุษคนนี้ท่านคนนี้ได้พูดว่า
มิสเตอร์ฟร็อก มิสเตอร์ฟร็อก
<laughs> ได้พูดว่า อย่างก็ละเงือ
พูดว่าพวกเขามาเนี่ยมีแต่ความโหดร้ายทำลายเกิดขึ้นถูกไหม
<laughs> พูดว่า เออ Der der andere, die ich habe schon gesagt, immer mehr schlägt. Nicht nur erschießen, sondern Thai Box.